อัปเดต วันนี้วันที่2นะอัพมาหัดเล่น อัพมาดูซิบนกระดานมีเลขอะไรบ้าง
1 2
อ่ะ
1 1 2 2 3
อ่ะโอเค
2
อ่ะที่แม่สอนใช่ไหมแถวหนึ่งมันต้องมีเลขไม่ซ้ำกันใช่ปะคะ
5
อ่ะอันนี้มี1มี2แล้วมันขาดเลขอะไรคะ
ก็ได้3
อ่ะเอาสีขาวไปวางนะ
ยากับเลข1
โอเคแล้ว <laughs> อ่ะโอเคเลข3 2แล้วค่ะเลขอะไรคะ
ก็เลข1
อ่ะเอาเลข1ไปวางค่ะ ด้านสีขาวนะลูก
ดูยังตั้งกี่จำอ่ะ
สีดำมันเป็นโจทย์ ถ้าอัพวางแม่ชนะเลยนะ <laughs> อ่ะวางเลยค่ะ อ่ะวาง โอเค อ่ะเก่งมาก อ่ะถัดไป1แล้วก็อะไร
ต่อ 3
3 ขาดเลขอะไรวางเลยค่ะ
อันนี้ 2
อ่าวางเลยค่ะ โอเค
ตึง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 
อ่ะ อันนี้1แล้วก็
2
ขาดเลขอะไรคะ
กดเนี่ยก็อยู่
อ่ะเลขอะไรล่ะ1 2
3
เลย วางสีขาว เมื่อกี้แม่ชี้แถวไหนวาง3พร้อมกันได้ไหมแม่บอกว่าแถวเดียวกันห้ามมีเลขซ้ำถูกไหมโอเค อ่ะแถวนี้ค่ะเลขอะไรคะ
ขาดเลข2
ดูสิ
ขาดเลข1
โอเค โอ้โหวันนี้อัพทำได้เร็วมากเอ้ยแม่บอกให้วางสีอะไร <laughs>
เมื่อกี้ เก็บเก้ออกเล่น
อ๋อค่ะหยอกเล่นอัพทำได้เร็วมากเก่งมาก เก่งครับ มากวันที่2
ง่ายตรงไหน
อ่ะแม่นับ1 ถึง 10แม่จะไม่บอกอัพ อ่ะเริ่ม ต้องวางสีขาววางสีขาว
โอ้ยนับเลย
1 2เดี๋ยวก่อน1กับ1มันอยู่ด้วยกันได้ไหม
ไม่
อ่ะแล้วเอายังวางตรงไหน1ต้องอยู่ตรงไหน นี่1กับ1มันวางด้วยกันได้ปะ
ไม่ได้
อ่ะเอาออก อันนี้1กับ1อันนี้วางด้วยกันได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้อัปเดตดัง3อ่ะกับ 3
โนดิ 1แล้วก็3แล้วก็ตรงนี้ต้องเป็นเลขอะไร
2
อ่ะ
1
แล้วอันนี้1 2แล้ว
เอ้ย
โอเคโอเค
ไม่นะ
1 2 3 4 5
แล้วมันไม่ใหญ่มันนึงอ่ะ
นี่มันวางแบบนี้ได้ไหม3กับ3วางติดกันได้ไหม
ได้
เอา3นี้ออก อ่ะ เอา3ออก3ต้องอยู่ตรงไหน อ่ะ1แล้วก็อะไร2
ด่ามันต้องอยู่ตรงนี้
อ่ะแล้ว1ต้องอยู่ตรงไหน โอ้ยังนับได้ถึงแค่3เองยังไม่4 5 6 7 9 10เลยอ่ะอัพเก่งมากทุกคนตบมือให้หน่อย
ลองตัวนี่ ก็ตามมาอยู่ นี่ก็ตามมาอยู่ตรงนี้ก็หนึ่งมาอยู่ตรงนี้อ่ะ
อ๋อจริงๆแล้วมันต้องวางด้วยกันได้ปะในแถวเดียวกันวางด้วยกันได้ไหม
ไม่ได้
เมื่อกี้อัพวางผิดใช่ปะ
ได้
อัพวางอะไรกับแบบ
เมื่อกี้ติดยังกินเย็นเฉย
อ๋อจริงๆอัพรู้เหรอ
ๆได้ จริงๆอัปเดตแค่ยังกินได้หนึ่งกินเฉย
อ๋อ โอเคโอเค บ๊ายบาย